สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ เดี๋ยว อุ้ย เวลากินเนี่ยนี่จังสิเนี่ย มันข้างในมันเป็นเหลืองๆสิแต่ว่านี่ขาวๆมันสิมียาง เนี่ยฮะอืมเดี๋ยวสิเก็บ ไปกิน อู้มียางเลยพี่น้องต้องระวังยางนะครับยาง ยางมันเหนียว แต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยสำคัญเลย อาด ติดมือซะเนาะ แนวใส่กับแบรมานะครับ เดี๋ยวจะเอาหน่วยของบนก่อน อู้ หน่วยหน่อยยังถือกับเป็น แน่นอนหลาย นี่ก็เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ บักยางซัดไป อืม อืมอืม ตอนนี้เขาอยู่ในป่าดงพงไพร เขาหิวมากมาย เขามาเจอกับบักอะไรเขาไม่รู้ซึ่งไม่รู้ว่ากินเข้าไปแล้วมันจะ หรือเปล่านะครับอืม อืมเรากินเบิดข้างในเลยนะ พอเวลาเราเข้าห้องน้ำมันก็จะออกมาข้างใน โอ้ข้างบนก็มี แต่มันอยู่สูง เอามาได้
ปีนติล่ะ
ให้ปีนเลยโอ้ยางติด โอ้หน่อยหน่อยมันเสือกาเป็นเลย หน่อยหน่อยมันเสือกาเป็นของปลาอีกหน่อยนะครับ ช่วงนี้บักแง่วยังบ่ท่านใด เป็นบันได เดี๋ยวช่วงบักแง่วมันเป็นนะครับ ผมไปพาพี่พาน้อง ไปกินบักแง่วอีกนะครับ ส่วนวันนี้เขาก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถือว่าซ้ำพ่อได้กินเนาะอ่ะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังผมเนาะบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า โอกาสหน้า ไปเฮ็ดหยังกินหยังอยู่ไสจังได จะมาบอกกับผมอีกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าพอกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ